จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกครั้งที่ 3/2565 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงซึ่งนายกรัฐมนตรีกล่าวก่อนการประชุมว่าต้องขอบคุณในความคืบหน้าที่ทั้งผ่านมาและปัจจุบันแต่ยอมรับว่ายังมีปัญหาอยู่บ้างในหลายเรื่องซึ่งจำเป็นต้องชี้แจงให้สภาและในโอกาสต่างๆทราบด้วยขณะที่ทางฝ่ายเลขาก็ได้สรุปมาเรียบร้อยแล้วเพื่อที่ตนจะได้มีโอกาสในการพูดบ้างในส่วนที่เป็นหลักการส่วนในรายละเอียดก็จะมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีได้ตรวจสอบและชี้แจงอีกครั้งทางนี้ขอให้ทุกคนทำหน้าที่ด้วยความระมัดระวังเพราะเราทำงานมาเยอะมากซึ่งก็ได้รับความสำเร็จมาเป็นจำนวนมากเช่นกัน ทั้งนี้ข้อมูลที่ได้มีการสรุปมาแล้วก็ขอให้ไปถึงสภาผู้แทนราษฎรผู้แทนในสภาและสวรวมทั้งหน่วยงานที่จำเป็นด้วยเพื่อที่จะช่วยกันสร้างความเข้าใจเพราะส่วนใหญ่ที่ผ่านมาไม่ค่อยชอบอ่านกันจะได้เห็นว่ามันสำคัญและมีความหมายอย่างไรเพราะนี่คืออนาคตของประเทศเราที่จะทำให้ประเทศไทยหลุดพ้นในกับดักความยากจนและรายได้ปานกลางซึ่งอยู่มานานมากพอสมควรถ้าไม่มีโครงการเหล่านี้ขึ้นมาเราก็คงไปกันไม่ได้สิ่งสำคัญที่สุดต้องดูแลประชาชนมากยิ่งขึ้นเพื่อให้อยู่รอดและให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนตามวิสัยทัศน์ของเราขอเน้นย้ำอีกครั้งว่าทุกอย่างต้องทำด้วยความรอบคอบ ทั้งนี้หลังจากการเสร็จสิ้นการประชุมสื่อมวลชนได้พยายามที่จะสอบถามพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชากรณีที่จะมีการประชุมหารือปรับค่า FT หรือค่าไฟฟ้าเป็น5บาทในเดือนกันยายนนี้โดยนายกรัฐมนตรีระบุสั้นๆว่ามีอะไรให้ถามที่นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นที่สังเกตได้ว่านายกรัฐมนตรีพยายามจะสงวนท่าทีไม่ตอบคำถามสื่อและหลีกเลี่ยงการตอบโต้ประเด็นทางการเมืองทางนี้คาดการณ์ว่าเป็นการเตรียมการเพื่อรับศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา 151 ที่จะมีขึ้นในวันที่ 19-23 กรกฎาคมนี้